เดี๋ยวเราต่อกันเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราเริ่มประกอบนะครับแล้วก็ต่อวงจรกันเลยนะครับนี่ผมจะเอาตัวนี้นะครับซิงค์นะครับซิงค์ที่ใส่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะใส่เข้าไปก่อนนะครับ นี่ทีนี้ก็เริ่มต่อสายเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้ตรง ขั้วแบตนะครับนี่นะผมเอาจากเครื่องแดงมานะครับนี่นะ สายสายเครื่องแดงไหนๆมันก็ ต้อง wiring ใหม่อยู่แล้วนะครับนี่ชุดสวิตช์ด้วยนะครับเอาชุดสวิตช์กับขั้วแบตมาเลยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราค่อยไปนะครับ wiring ใหม่เครื่องสีแดงอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะเอาเครื่องนี้ให้สมบูรณ์ไปเลยนะครับผม ตรงนี้สามารถซ่อมได้เลยนะครับ แต่เครื่องแดงคือ อาจจะ อาจจะยาวหน่อยนึงนะครับผมโอเคนะก็นี่ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับผมสีแดง ต่อมาเลยนะครับสีแดงนี่ อ่า นี่ออกสายนะครับบัดกรีเข้าเลย นี่ สีแดงนี่มัน จะเข้า ตรงขดลวดหลักนะครับก็คือเส้นนี้ นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่แก่นะครับก็อย่าลืมนะผม ให้ ให้ถ่ายรูปไว้นะครับจำตำแหน่งเดิมให้ดีเท่านั้นเองนะผมแต่ตรงนี้ถ้ารุ่นนี้นะผมถอดบ่อยแล้วนะก็ ผมพอจำได้อยู่นะครับผมโอเคนะ ปึ๊บตรงนี้ผมก็ใส่ท่อหดไว้หน่อยนะครับผมหุ้มจุดต่อนั่นเองนะผม นี่ ก็เอาเข้าตรงนี้เลย ต่อให้เหมือนเดิมนั่นแหละครับผม ตรงนี้นะนี่ ตรงนี้ก็บัดกรีนะครับ บัดกรี นี่ กรีเสร็จแล้วนะครับผมนี่นะปึ๊บ สายทองแดงตรงนี้นะครับถ้าเราจะบัดกรีใหม่ต้องขูดนะครับขูดให้เห็นเนื้อทองแดงนะมันมีน้ำยาวานิชอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะไม่ติดนั่นเองนะถ้าไม่ขูด ใส่ทองหดปุ๊บ นี่ ใส่ทองหดนะครับหุ้มจุดต่อไปละโอเคเดี๋ยวใช้ไฟลน นะครับก็ ไฟบวกเข้าตรงนี้ละ ยังยังยัง ตรงนี้ไม่ใช่สิ โอเค ไฟบวกเข้าตรงนี้ปุ๊บก็เอาตัว R นะครับผม R สองตัว R ห้าวัตต์ไปไหนเอ่ยปุ๊บ เดี๋ยว R นี่ไง R ห้าวัตต์นะครับมันจะผ่าน R ห้าวัตต์ก่อนนะครับนี่ อ่าตัวนี้ก็เป็นขี้ตะกันเห็นไหม ต้องขูดขามาหน่อยนึง พื้นผิวที่ว่าจะบัดกรีอ่ะ มันต้องสะอาดนะเป็นขี้ตะกันมันไม่ค่อยติดนะครับผม ติดยากนั่นเอง เดี๋ยวนะครับนี่ปึ๊บ ตรงนี้ด้วยนะ แต่ถ้าโหดไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะเนี่ย ก็เพิ่มอีก เพิ่มอีกตัวนึงไป น่าจะได้อยู่นะปึ๊บ นี่ จำกับ R ตัวสองร้อยเจ็ดสิบโอห์มนะครับผมตัวนี้ ลบคมมาหน่อยหนึ่ง ปุ๊บลองใส่ดูลองหดมันยืดได้อยู่หน่อยนึง นี่โอเคใส่ได้นะครับผมนี่นะ ใส่ทั้งหมดไปละ คุย ใช้ไฟแช็กลนนะครับผม โอเค นี่นะสายไฟบวกต่อแล้วนะครับผม เมื่อไล่ไปทีละอันนั่นแหละครับผมผมไล่ไปทีละอันตามความเข้าใจเลย ก็เมื่อสองร้อยเจ็ดสิบปุ๊บก็ ผ่าน อาร์ สองร้อยเจ็ดสิบก็จะไปเข้าหดโชคนะครับหดโชค นี่เข้า หดนี้นะครับ ผม ต้องจำให้ได้นะครับผม อืม เข้าหดโชคแล้วนะครับผม ตรงนี้เข้าหดโชคแล้ว ออกจากตรงนี้นะครับอันนี้อันนี้ไปเข้าไฟลบแล้วก็ขา E นะครับผม ขา E มิเตอร์ นี่ ตรงนี้ไปเข้าขา E มิเตอร์กับไฟลบนะครับผม ก็ ไฟลบก็มาจาก สีดำ นี่ นะครับไฟลบนะครับผม สอดสายเข้ามาเลยนี่ปุ๊บไฟลบ ก็ปอกสายให้ยาวอีกหน่อยนึง เข้าสายไฟลบ ไฟลบแล้วก็ลงขา E นะครับผม จัดให้มันดีๆครับผม ตรงนี้ถ้า ถ้าเป็นไปได้ก็เอาลงไปเลยนะครับผม นี่ B B C E ก็คือ ก็คือตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะ นี่เอาลงตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะหาทรานซิสเตอร์แล้วจะได้ไม่ต้องต่อสาย โอเคนะครับปึ๊บนี่ นี่ก็บัดกรีเข้าไปเลย นี่ ลงขา E นะครับ B C E เอ่อ B C E ขานี้นะครับนี่ขา E นะครับโทษทีนะผม นี่นี่นี่ต้อง ไล่ให้ดีนะครับผม ตรงนี้ตรงนี้ขา E นะครับผม B C E ฝั่งนี้นะครับผมโอเคนี่ นี่ลงขา E นะครับผม B C E โอเคนะ นี่ลงขา E แล้วปุ๊บก็เอาไฟลบเข้ามา อ่าขั้วแบตนะครับขั้วลบปุ๊บตัวนี้คือขั้วลบนี่สายแบตนะครับ สายแบตนี่เราก็จ้ำตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้ นะครับไหนก็เป็นไหนๆก็เป็นจุดจ้ำตรงนี้ครับก็ต่อตรงนี้เลย สายมันยาวไปหน่อยนึง นี่ก็บัดกี้ตะกั่วไว้ก่อนเลยนะครับผมตรงสายเนี่ย อืม เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ไปแต้มตรงนั้นเลยนะครับผม แต้มตำแหน่งเดิมนี่เลยนะครับผมเนี่ยนะ ปึ๊บ อย่าแต้มนานนะมันจะมันจะทำให้เอ่อ หยดไปโดนตัวอื่น โอเคครับขั้วบวกขั้วลบเสร็จแล้ว ผมลืมสวิตช์นะครับสายสีดำเนี่ยเดี๋ยวนะครับ สายสีดำนี่ต้องผ่านสวิตช์ก่อนนะครับขั้วลบมาเนี่ยเห็นไหม ขั้วลบมาเนี่ย เอ่อนี่เป็นสายสวิตช์คู่นี้นะไปแล้วก็กลับนะครับผมโอเคนะ นี่เอาผ่านสวิตช์ก่อนนะครับ จะใช้ เอ่อขั้วลบนะครับตัดที่สวิตช์นะครับ โอเคนะนี่นะ ใช้ขั้วลบตัดสวิตช์นะครับผมเพราะว่า เอ่อ ถ้าใช้ตัดขั้วบวกเหมือนเหมือนกับว่า ไฟมันย้อนนะมีโอกาสไฟดูดได้นะผมปึ๊บ นี่ จากขั้วแบตนะครับผมไปเข้าสายสวิตช์นะครับขาออกจากสวิตช์มาก็มาเข้าตรงนั้นเลยนะครับตำแหน่งเดิมเมื่อกี้นี่ตรงนี้นะครับผมนี่นะ ใหม่นะครับผม ปึ๊บก็บัดกรีที่สายไฟก่อน อืม นี่ครับออกสวิตช์มาแล้วไปเข้าตรงนี้ โอเคเสร็จแล้วตรงนี้ก็พันเทปนะครับผม เทปพันสายก็ได้ละ นี่นะครับก็พันเทปพันสายแป๊บหนึ่ง ก็ตรงนี้ก็อาจจะใส่ท่อหดหน่อยนะครับเพื่อ ให้มันเรียบร้อยนะผมโอเคนะใส่ท่อหด ปึ๊บ ใส่ท่อหดก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับผมนี่นะ ลนจุดต่อนั่นเองนะครับผมปึ๊บ นี่เรียบร้อยนะครับผมจุดต่อตรงนี้ จุดต่อสวิตช์เรียบร้อยนะครับผม นี่ เดี๋ยวค่อยรัดเดี๋ยวค่อยเก็บสายอีกทีนะครับผม นี่ต่อตรงนี้เสร็จแล้วก็ อ่า นี่เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับผม อืม ปึ๊บก็ตรงนี้ขา อีกเส้นหนึ่งตรงนี้เป็นขา C นะครับผม ก็บัดกรีขา C นะครับ ต่อสายหม้อแปลงเข้าขา C นั่นเอง ปึ๊บ สายด้านในทองแดงเนี่ย มันเริ่มเก่าถ้ามันเก่าเนี่ยมันจะบัดกรียากหน่อยนะครับผมนี่นะ ถ้าทองแดงใหม่ๆนี่แบบโอ้โหบัดกรีแป๊บเดียวนะครับผม ติดดีมาก นี่ ต่อสายตรงนี้เลยนะครับ รอเซตตัวแป๊บนึง อืม ก็เดี๋ยวใช้ท่อหดหุ้มเลย ท่อหดนะครับ ท่อหดปุ๊บก็ใช้หัวแรงนะเออใช้หัวแรงก็ได้นะผม หรือว่าใช้ไฟแช็กก็ได้นะครับผมลน หุ้มจุดต่อนั่นเอง นี่เสร็จแล้ว ก็ตรงนี้ก็ต่อเข้าขา C ขา C ก็คือโครงของอลูมิเนียมนี่แหละครับผมขา C ครับก็ตรงนี้สายมัน จะแข็งหน่อยนึงนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บสายให้ดีเท่านั้นเองนะครับผม ตรงนี้จุดต่อมันยาวไปหน่อยนึง นี่ ตรงนี้คือขา C นะครับ ต่อเข้าขา C เลย โอเค ก็เก็บสายให้มันแนบจะได้ไม่โดนโครงนะครับผมโอเคนะนี่ปึ๊บ ก็ยังเหลือสายหม้อแปลงอีกตรงนี้อีกนะครับผมนี่นะตรงนี้คือขา B ละนะครับผม ขา B ก็คือ เอาไปเข้าขา B ตัวเล็กนี่นะครับผมนี่นะทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนี่แหละโอเคนะ โอเคนะครับปบ ก็ต่อขา B เลยบัดกี้ก่อน ต่อไปก็ท่อหดนะครับผมหุ้ม อันนี้เป็นท่อหดเล็กละ นี่ ไฟแช็กลนหน่อยนึงนะครับเพื่อ ให้มันรัด โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ต่อเข้าขา B เลยขา B ก็คือฝั่งซ้ายสุดนี่นะครับผมนี่นะ ขา B ก็คือ บี ซี อี นะครับผมของตัวเล็กนี่นะครับผม นี่เข้าขา B เลย นี่นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับผม สำหรับขา B นี้วงจรทรานซิสเตอร์นี้เราต่อหมดแล้วนะครับผมนี่นะ โอเค นะครับ ก็ตรงนี้เป็นไฟ output นะครับผมอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเส้นนี้ไม่ได้ใช้นี่มัดไปเลย output ยังไม่ต้องต่อก็ได้ครับตอนนี้จะทดลองเครื่องเลยนะครับผม ทดลองเครื่องเลย โอเคนะครับผมนี่ เดี๋ยวทดลองกันเลยครับผม โอเคนะครับวงจรตรงนี้นะครับนี่นะอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะเป็นสายปลั๊กนั่นเองนะผมนี่นะไปใช้งานก็ตรงนี้พร้อมแล้วนะผมโอเคนะก็ใช้แบตเตอรี่นะผมนี่ อ่าคีบแบตเตอรี่เลยนะครับตรงนี้คือ อันนี้คือขั้วลบนะครับนี่ ขั้วลบนะ โอเคนะครับผมก็แดงก็ขั้วบวกนั่นเองนะผมนี่นะปึ๊บ นี่นะครับก็ลองเลยนะครับสวิตช์ดูนะฟังเสียงนะครับผม นี่เห็นไหม โอเคนะครับเห็นไหมโอเคแล้ว โอเคนะผมไอตัวนี้นะครับแบตมันลูกเล็กนะครับผมแบตเจ็ดแอมป์นะครับผมก็ปกติถ้าใช้แบตลูกใหญ่กว่านี้ก็จะเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปนะดังแรงกว่านี้นั่นเองโอเคนะครับผมก็เดี๋ยว ตอนนี้ทำงานได้แล้วเดี๋ยวเราจะ ต่อสายปลั๊กตรงนี้เข้ากับ นี่ นะครับเดี๋ยวต่อแคปตัวนี้แล้วก็ปลั๊กด้วยนะครับผมโอเคมาเลย ก็นี่นะครับปอกสายเลยนะผม ปอกสายอันนี้เป็นสายปลั๊ก เอ ซี แล้วนะผมเนี่ยนะเอาไปใช้งานละ ปึ๊บ นี่ ก็ตรงนี้เป็นอ่าตรงนี้เป็น capacitor นะผมนี่นะ cap กรองกระแสนั่นเองนะผมตัวนี้ ก็ผมต่อแบบนี้เลยนี่ จะใช้ท่อหดนะครับผม ตรงนี้นะปึ๊บ พันไว้เลย โอเคนะครับผมนี่นะ ก็บัดกีเลยนะครับผม บัดกีขั้วแคปเลย นี่ก็เป็นสายปลั๊กนะครับผมสายปลั๊กนี่ก็ เอาท่อหัวใส่ไว้หน่อยนึงนะครับผมนี่นะปุ๊บ หุ้ม สอดมาในเครื่อง นี่นะครับก็บัดกี้บัดกี้อย่างเดียวเลย โอเคนะครับ อืม ก็ตรงนี้นะครับผมใส่บัตรกีเข้าไปเลยนะครับผม ถ้าโหดถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค นี่นะครับเป็นตัวกรองกระแสนะครับผม รอเย็นอีกนิดนึง นี่ก็เอาท่อหดมาหุ้มเลยนะครับผมจุดต่อนี่ ปึ๊บ นี่แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับผม แช็กลนเลย โอเคเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ นี่นะ ก็ตัวนี้วางไว้เลยได้เลยนะครับผมมันก็ไม่ช็อตละโอเคนะครับผม ใส่แคปเข้าไป ตรงนี้ก็จัดสายหน่อยนึง ผมจะใช้ cable tie นะครับรัดล็อกสายไม่ให้มันดิ้นนะครับผม อ่า นี่นะครับก็ใช้ cable tie ล็อกสายไว้ โอเคนะครับก็ นี่การมันหลุดนั่นเองนะครับผม ปึ๊บ อีกเส้นหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ การหลุดปึ๊บ สองเส้นเลย ก็เรียบร้อยนะครับตรงเนี้ย นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราปิดฝาก็เรียบร้อยนะครับผมโอเคเห็นไหม มาทดลองกันอีกทีนึงนะครับผมมาทดลองกันอีกทีนึง มาดูนะครับว่าแรงดันโวลต์มันเท่าไหร่นะครับผม นี่วับ ก็ นี่นะครับก็คีบแบตเลยนะครับปุ๊บ ขั้วลบขั้วบวกตรงนี้นะครับแดงบวกดำลบปุ๊บ นี่เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์นะครับวัดแรงดันโอเคนะครับผม ก็นี่นะครับ ตั้งไปที่ เอ ซี โวลต์มิเตอร์ครับตรงนี้ก็ใช้สายปลั๊กนะครับผมนี่นะแหย่เข้าไปนะครับวัดตรงตรงปลั๊กตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะปุ๊บนี่ ปุ๊บ นะครับโอเคนะเห็นนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไฟมันขึ้นกี่โวลต์นะครับผมตัวนี้ โอเคมันเลยครับเดี๋ยวผมทดลองเลยผมจะลองกดสวิตช์เลยนะครับดูนะปุ๊บ สองร้อยห้าสิบแปดโวลต์ เห็นไหมครับสองร้อยห้าสิบห้าโอเคเลยนะครับนี่นะ เห็นไหม สองห้าห้านะครับผม นี่ ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับผมแต่ว่าแบตตัวนี้มันมันเป็นแบตลูกเล็กนะครับเพิ่งชาร์จแบตมานะครับยังไม่เต็มโอเคนะก็โอเคแล้วนะครับผมถือว่าใช้งานได้แล้วเห็นไหม แบตมันเริ่มอ่อนนะครับเสียงมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ โอเค โอเคนะครับผม ก็การซ่อมเครื่องนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเครื่องสีน้ำเงินนั่นเองเรียบร้อยเลยนะครับผมเปลี่ยนแค่ทรานซิสเตอร์นะครับหนึ่งตัวนี่ตัวนี้นะครับที่มันเสียมันช็อตไปนั่นเองนะครับผมนี่นะเดี๋ยวก็ประกอบนะครับนี่ก็เป็นว่าอันว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับของคุณ ธีรวัฒน์นะครับผมใช่ไหม อ่าคุณวรวัฒน์นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยนะครับเครื่องสีน้ำเงินเป็นอันว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อย โอเคนะครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับผมถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ